สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้พี่กุ๊กจะพามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติผาแต้ม อุทยานแห่งชาติผาแต้มมีพื้นที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่อำเภอโขงเจียม อำเภอศรีเมืองใหม่ และอำเภอโพไซค่ะ มีอาณาเขตติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งพรมแดน อุทยานแห่งชาติผาแต้มตั้งอยู่ที่บ้านหนองผือน้อย ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม มีภูมิประเทศ และเมื่อเดินทางเท้า ลัดเลาะผาแต้มผาขาม จะพบภาพเขียนฝาผนัง ปรากฏเรียงรายอยู่เป็นระยะระยะ จากทางลงตามเส้นทางทางศึกษาธรรมชาติ เป็นภาพเขียนยุคก่อนประวัติศาสตร์ อายุไม่ต่ำกว่า สามพัน ปี เป็นภาพที่มองเห็นเป็น ห้า ประเภทด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นภาพคน สัตว์ วัตถุต่างๆ เครื่องมือจับปลา เครื่องมือประกอบอาหาร สัญลักษณ์ต่างๆ และก็ฝ่ามือคนค่ะ เป็นภาพการลงสีแดง สีดำ สีขาว มากกว่า สามร้อย รูป เป็นภาพที่เป็นเทคนิคการสลักหิน หรือลงรอยลงในเนื้อหินค่ะ พื้นที่ราบมีทุ่งดอกไม้ป่า และออกดอกเต็มทุ่ง ในช่วงปลายฝนต้นหนาว ในระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม ภายในอุทยานจะมีบ้านพักและจุดกางเต็นท์ ร้านค้าสวัสดิการ ร้านกาแฟ บริการนักท่องเที่ยวหลายจุดเลยค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สอง ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ การเดินทางก็ไม่ยากลำบาก เหมือนสมัยเมื่อก่อนแล้วค่ะ อันนี้ก็คือรูปของเสาหินหรือเสาเฉลียงที่พี่กุ๊ดเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่นะคะ ก็จะมีประวัติแล้วก็ที่ความเป็นมาอยู่บนศิลาที่เขาเอ่อบันทึกไว้ค่ะ นี่จะเป็นหน้าผาตรงทางเดินที่พี่กุ๊ดบอกว่าลัดเลาะไปข้างๆเนี่ยค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นหิน ที่เราเดินผ่านนะคะ ก็จะมีภาพฝาผนังนะคะ แล้วก็ด้านขวานี่เป็นหน้าผาเลยค่ะ แต่มองเห็นทิวทัศน์ นี่ค่ะ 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 เป็นทางเดินนะคะ เราก็จะเกาะไม้เนี่ยไปเรื่อยๆค่ะ เดินได้ทีละคนนะคะ หรืออย่างมากก็สองคนค่ะ แต่มันไม่ได้เดินเป็นหมู่นะคะ เดินเป็นทางเดียวค่ะ เดินจากต้นทางลงไปข้างล่างค่ะ จะมีชั้นๆนะคะ เป็นชั้นหินนะคะ ให้เดินลงไปค่ะ ก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ลองไปเที่ยวในประเทศไทยนะคะ ในสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ หรือที่เราเรียกว่าแลนด์มาร์ค อันนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกไม้ป่าค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ก็จะออกดอกเต็มทุ่งเลยค่ะ สีสันหลากหลายแปลกตาค่ะ มีทั้งสีม่วงสีแดง สีฟ้าก็มีค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งดอกของดอกไม้ป่าค่ะ ซึ่งเรียกว่าอะไรพี่กุ๊ดก็ไม่ทราบค่ะ แต่เราเรียกรวมๆว่าดอกไม้ป่านะคะ อ่าทีนี้เราก็เป็นการพูดคุยกันค่ะระหว่างพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมพรีเมียร์นี้นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่กุ๊ดก็จะไป เอ่อให้ความสำคัญในการลงคลิป Shorts มากกว่าค่ะ เพราะว่ามันง่ายค่ะ แล้วก็สั้นสะดวกรวดเร็วค่ะ ใช้เวลาไม่ถึงนาทีค่ะ คือไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะสำหรับหนึ่งช็อตค่ะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก เอ่อความที่พี่ๆเพื่อนๆสนใจอะไรนะคะ ก็จะนำมาลงให้ค่ะ ก็จะมีความรู้บ้าง เกร็ดละเล็กละน้อยนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องราวในกระแสต่างๆค่ะ ค่ะคลิปพรีเมียร์นี้นะคะ ก็ไม่ทราบว่าจะมีพี่ๆเพื่อนๆคนเก่าๆเดิมๆของเรา ในที่เราเคยไลฟ์สดกันมาแล้วก็จะมีใครเข้ามาดูกันบ้างนะคะ ก็จะทักทายโดยรวมกันก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวพี่กู้จะพิมพ์ตอบอยู่ข้างล่างนะคะ คาดว่าก็น่าจะมีคนในใจอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่แน่ค่ะ บางทีพี่ๆเพื่อนๆก็อาจจะติดไลฟ์สด หรือว่าอาจจะติดเยี่ยมบ้านพี่ๆเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ พี่กุ๊กก็จะไลฟ์ไปแล้วก็ใช้พรีเมียร์นี้เป็นคลิปนะคะ ในการเดินทางท่องเที่ยวไปอีกสถานที่สำคัญ แห่งหนึ่งค่ะของประเทศไทยคืออุทยานแห่งชาติ ผาแต้มนั่นเองนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งอากาศในช่วงนี้ก็ค่อนข้างเย็นนิดหน่อยค่ะ ก็รู้อยู่นะคะ ประเทศไทยไม่เคยมีหน้าหนาวให้ปรากฏเลยค่ะ ส่วนพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ทางกรุงเทพปริมณฑลหรือภาคกลางนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้ระวัง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งตอนนี้กำลังมีค่าเฉลี่ยที่สูงมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆออกจากบ้านอย่าลืมแมสนะคะ หรือเราเรียกว่าหน้ากากกันฝุ่นนะคะ แล้วก็พกติดตัวสำรองไปด้วยนะคะ เผื่อว่าเกิดอุบัติเหตุขาดลงหรือ เอ่อโดนน้ำเปียกนะคะ ก็จะได้มีเปลี่ยนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แต่ส่วนใหญ่ เอ่อคนในกรุงเทพหรือวัยรุ่นในกรุงเทพที่พี่กู๊ดเห็นน่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามรถไฟฟ้าหรือตามหน้าห้างสรรพสินค้า เขาก็จะไม่ชอบใส่กันค่ะ เขาก็ว่ามัน อะไรอะเกะกะหายใจไม่ออกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับรุ่นเราๆนะคะ พี่กู๊ดว่าสำคัญค่ะ เพราะว่าตัวพี่กู๊ดเองนะคะ ผ่านมา ไม่ว่าจะกี่ซีซั่นค่ะ ก็ยังไม่ได้เจอกับโควิดเลย หรือไข้หวัดใหญ่ก็ยังไม่เจอค่ะ แต่ก็ไม่อยากพูดถึงนะคะ เพราะว่าอะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ นี่ก็จะเตือนพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แอลกอฮอล์หรือผ้าเปียกนะคะ อย่าลืมติดตัวไว้เสมอค่ะ แมส ถ้าหายใจไม่ออกก็ใช้สูดดมยาดมหรือ เอ่อพิมเสนน้ำอะไรนะคะ พูดแล้วก็เหมือนผู้สูงอายุเลยนะคะ ก็เราก็ไม่ปฏิเสธค่ะว่าเราก็สูงอายุแล้วจริงๆไหมคะ ก็เป็นห่วงพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ในทุกๆที่ทุกๆคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาในการจัดทำ อยู่เนี่ยนะคะ เป็นห่วงและยังคิดถึงอยู่เสมอนะคะ ซึ่งช่วงนี้พี่กุลไม่ไลฟ์สดเลยค่ะ ทำคลิปอย่างเดียว ซึ่งรอจุดมุ่งหมายปลายทางก็คือ หนึ่งแสนซับนะคะ ก็จะดูว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็มาพบกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ให้หายคิดถึงบ้างค่ะ เดือนนึงคิดถึงกันครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆเราคิดถึงทุกวันนะคะ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่อะไรต่างๆนะคะ มันก็จะไม่ค่อยมีเวลาในการทำคลิปหรือไลฟ์สดหรือมาพบพี่ๆเพื่อนๆค่ะ อันนี้พี่กุ๊กก็ถ่ายริมหน้าผานะคะ เป็นบรรยากาศซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหมอกหรือเป็นควันค่ะ เมื่อมาถึงภาพนี้ก็คงใกล้จะหมดเวลาของคลิปนี้แล้วค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นห่วงรักและคิดถึงเสมอนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปช็อตและพรีเมียร์ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย